คือไป ถ่ายหนังมานะครับ แล้วก็ เข้าห้องน้ำแล้วก็ ขยี้หัวแล้วก็ออกมาเลย
หรือ
เซ็งอ่ะเสียใจอ่ะ
ว่า หรือจริงๆแล้วมิลลี่เป็น guest ของคอนคุณแล้วคุณแอบเอามา spoil แบบนี้
เฮ้ย
อุ๊ย
ครับ นี่มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะมาทำหน้าที่พิธีกรจี้ใจเจาะใจ
โป๊แตกมา
จริง อุ๊ย
มีใครให้ชวนเนี่ยเฮ้ยกำลังได้ติดลมแล้วเนี่ยกำลัง
อุ๊ย พี่เตมาแล้วกินเอาพี่เตมา
พี่เตอยู่ไหนอ่ะพี่เตอยู่ไหน
โอ้ยน้องก็กดเข้ามาดูเฉยๆ
มิลลี่เคยเจอพี่เตเปล่า
พี่เต
เต้ไหนครับเต้ตะวันเหรอ
ไม่ได้
เตตะวัน
เฮ้ย เตตะวันมาแล้วมา
ยังไม่เคยเจอครับแต่ว่าเป็น FC นะครับ
วู้มันเว้ย
เตตะวันเข้ามาตรงนี้ มันได้มากสุดกี่คนน่ะได้มากสุดกี่คน
เฮ้ย
ถ่ายคลิปออกกำลังกายแบบ
ได้มากสุด 4คนได้มากสุด4คน
คนได้ไหมอ่ะผมชวนไปแล้วนะผมประกาศตรงนี้เลยว่าผมชวนคุณเตตะวันแล้วเตตะวันแล้วถ้าคุณเตไม่ได้เข้ามาแสดงว่าคุณเตปฏิเสธ
เต
นี่
พี่เต
กดดัน
เมื่อกี้ตอนชวนหนูพูดแบบนี้ไหมเนี่ย
ประมาณนี้แหละนี่กดดันด้วยประชาชนเลยนะนี่ผมชวน
กดดันด้วยประชาชนกว่า
กด
19,000 คนพี่เตผู้คนพูดพร้อมกันพี่เตพี่เตพี่เต
อยู่ ว่าคุณเต เข้ามาไหม ตอนนี้แหละ
คืออย่างนี้นะคือ
จะเป็นช็อตว่า
อย่างนี้นะคือหนูอะ ใส่ sport bra แล้ว กำลังจะออกกำลังกายละ แวะเข้ามาหน่อยเอ้ยเดี๋ยวออกนานๆต่อเนื่องกินน้ำหน่อยอุ้ยปวดฉี่แวะฉี่หน่อย
เออ
ตอนนี้ลุกไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้
ออกกำลังกายกินผักผลไม้ไงมิลิ
แจ๊สแอโรบิก
จริง
แจ๊ส คุณเตตะวัน ออกไปแล้ว
โหไม่มันเลยอ่ะ
เขาอาจจะยังไม่พร้อมอาจจะยังไม่พร้อมอาจจะแบบ อยู่ในช่วงงานส่วนตัว แต่มิลลี่กดเข้าเลยนะพี่ท็อปกดเข้าเลยนะ
ใช่
อันนี้บอก
มันเด้
ผมเพิ่งถึงบ้าน
ง ไอ้สารภาพเพิ่มอีกนิดนึงคือไม่ได้จะตั้งใจจะกดเข้ามาดูไลฟ์ด้วยแต่เวลาคนเรามันไลฟ์แบบมันจะมี notification ข้างบนถูกไหม แล้วเป็นจังหวะหนูกดข้างบนพอดีแล้วก็กด ก็อุ้ยอ้าวไลฟ์กันอยู่อ่ะดูแป๊บนึงก็ออกกดออกปุ๊บ ที่ตัวกดที่ออกอ่ะ ขึ้นมา ว่าจะ accept ไหมอ้าวอะไรวะเนี่ยครูเริ่มงงละ
อ้าว กดผิด
หนูก็เลยเอาหน่อย
มิลลี่ก
เอาหน่
ลับวัน
อย
ก็เลยลอง
มิลลี่กลับวัน ไหน
ฮะ
กลับวันไหนกลับไทยวันไหน
หนูกลับวันที่8แต่ว่าจะถึงไทยวันที่9ครับ
นัดกันหน่อยนะกลับมาแล้วนัดกันหน่อยนะ
โอเค
เดี๋ยว
แต่ว่าต้องสอบ midterm ก่อนขอสอบ midterm วันที่9แหละหลังจากนั้นก็พอได้อยู่
สถานที่ ที่นั้นที่เราเข้าใจร่วมกัน
ได้ครับได้เลยครับพี่ชาย
อ๋อผมรู้ ผมรู้ที่ไหน
คุณก็มาด้วยกันสิคุณท็อปแท็บ
ที่ผมพูด
ได้ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะชวน คุณต้นหนมาด้วยแล้วก็
ได้คร
เออ
เดี๋ยวจะชวนั
บ
คุณ จูเลียนแครีมาด้วย
เออเออ
ได้ครับนี่วันนี้คุณเกิดจูเลียนเคลลี่นะคุณ happy birthday หรือยัง
จริงปะเนี่ย
จริง
เหรอ
นี่วันเกิด
ตายละ
จูเลียนที่เขา
คุณจูเลียนแคลรี่นะครับตอนนี้
เป็น โค้ช สอนร้องเพลงมึงป่ะ
ใช่เขาสอนมิลลี่ก่อนนี่ก่อน
ใช่
อ๋อ อ๋อมันแบบมี common friend กัน
ใช่เป็นมู
mutual กัน
คือ
ใช่
คุณบิวกิ้นเนี่ยใช้คำว่าเป็นน้องรหัส แล้วกัน
อ๋อ
น้องรหัสของค
เป็นน้องรหัสุ
ณมินนี่เขา แต่ผม
ค่ะใช่ครับใช่
โดนเส้นนะเฮ้ยคุณอิงค์วรันธรมาแล้วเหยื่อรายต่อไป
เอาแล้วเอาแล้ว
มา ผมกดชวนอิงมาแล้วถ้าคุณอิงไม่มาแสดงว่าคุณอิงปฏิเสธเอาละกดดันได้สั่น
นี่คือหนึ่งในสี่ราชินี
นี่
นิ่ง
พูดผิดเว้ย
ฮะ คุณอิงค์วรันธรถ้าคุณดูอยู่เนี่ยพี่อิงเนี่ยคือจังหวะโปรโมทโฟร์ควีนแล้วเดี๋ยว
นี่คือหนึ่งในสี่ราชินีเพลงลูกทุ่งไทยใช่ไหม่
ผมจะ ไม
ใช่
ใช่
อ๋อ
ก็จะมีตั๊กแตนชลดาสิริพรอำไพพงศ์
ดีว่า
ใช่
จินตลาภูลาภ
ใช่ แล้วก็พี่อิง <laughs> คนที่สี่
ใช่
แล้วก็พี่อิงค์วรันธรในวันที่4พอดีค่ะ
เอ้ยคุณอิง อยู่ไหมเนี่ย
ไม่มิลิแล้วพี่ดูไอโปสเตอร์คอนเสิร์ต Four Queen ใช่ป่ะแล้วมีคนมาเมนว่า ทำไมมิลลิไม่ได้เป็นหนึ่งใน Four Queen บ้าง
อืม
เขาก็เลยมีคนมาตอบว่าจริงๆมิลลิเป็นเจ้าหญิงไง
อืม เป็น princess
อืม
เป็น princess แบบไม่ใช่
ว้าว
queen
ว้าว
ก็คือเป็นแก๊งลูกสาวสี่คนนี้อีกทีนึงอะไรอย่างนี้
อืม
อีกโอ้โห เกิดมาอายุ20 ปีให้จะให้เป็นแม่คนกันให้ได้เลย โอ้แม่เลยจะให้มาเกิดมาปุ๊บเพิ่ง20เป็นตัวแม่ซะแล้วขอเป็นตัวลูกก่อน
เป็นตัวแม่ ซะแล้ว แล้ววันนี้ตารางของมิลลิคืออะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเนี่ยค่ะหนูเดี๋ยวหนูจะต้อง ทำออกกำลังกายเสร็จ ทำโปรเจกต์ midterm ที่แบกมาด้วยแล้วก็ไปซ้อมเต้น
อืม
อ๋อ
ก็ไปซ้อมโชว์ครับ
มี
เต้นซ้อมโชว์
กลับมาเราต้องทำเพลงด้วยกันหนึ่งเพลงนะเป็นการสัญญาต่อสาธารณะ
ซื้อพูดจะพูดก็พูดพูดก็พูด
เออพูดตรงนี้เลยคนดูเยอะด้วย
คือพูดนะมัน
เออ
Do you know action speak louder than word? Do you know that?
เออ <laughs> กูอยากฟังแล้ววะ
เออแต่มันจะออกมาเป็นยัง
ทำอะไรดีวะ
ไง
พี่กินเราทำอะไรกันดีวะ
เออทำอะไรกันดีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
R&B R&B เว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมินี่เนี่ยมาร้อง แล้วเดี๋ยว
เธอ
เราแรป
แรป
ฉันแรป
เดียว พี่
ใช่
เออ
ว่าดี แล้วฉันร้องแบบร้องเลยนะแล้วเธอแรปแบบไม่เอาเมโลดี้ไม่ใช่แบบ
ใช่มินี่ร้องกินแรป
ไม่เอานะปะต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 ะอย่างนี้เลย
เออ
ใช่
เร็วเร็ว
จบ
ใช่เฮ้ย
เออ
ได้แล้ว
ไปกินโอบโอบมาเว้ยโอบ
พี่โอบมาเหรอ อ่ะพี่โอบมา ไหนวะไม่ทำไม
หนูไปหนู
หา
ไปได้ไหมหนูไปก่อนได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได
ตอนนี้เราติดเครื่องเราติดเครื่องแล้ว
้
ถ้ามินนี่เลิก
ไม่ได้ ไม่ได้
เรา end live เลยเราจะจบเลย
เออถ้ามินิออกเราออกหมด
เฮ้ยพี่โอบยังอยู่ป่ะพี่โอบไม่อยู่อ่ะขึ้นไม่ขึ้นชื่อโอบให้ชวนอ่ะ
โอ้
กูขึ้นน่ะแต่กูชวนไม่ได้เอางี้พอเขามีโฟร์ควีนใช่ไหมมีวี
กิน บิวกิน
มี พี่อิง
ส้ม
มีพี่ส้ม
มีอี แล้วก็มีคุณ
โบกี้ไลออน
คุณบอกกี้อะไรวะ
ใช่อันนั้นเขามี four queen เดี๋ยวพอโอบมาปุ๊บเราเป็น
โฟ คิง
three king one princess
อืม
ไม่หนูเนี่ย ด้วยดีกว่าเพราะว่า นี่เลยเด็กมอบูจบ
เออ
เฮ้ยคุณ
four king ภาคสาม
โอบเขาไม่อยู่แล้วว่ะคุณโอบออกแล้วว่ะ
เฮ้ยจริงๆแบบติกแท็กโชว์เว้ย
เออเออยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ย กูคิดจริงแบบ
คุณโอบเขาไม่
จริงๆแบบติกแท็กโชว์เว้ย
คนอยู่แล้ว
เฮ้ยโอบ ไปแล้วเหรอทำไมอ่ะมันรำคาญ
ไป ไป
พวกเราเหรอวะ
เอ อน่าสิโหเสียใจว่ะ
โอ้พี่โอมไม่ติกแท็กโชว์เลยนะครับ
เออเสีย
นั่นชวน
ใจ
คือตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้ามาแล้วนะดาศิลปินเข้ามาถึงโดน
เป็น
มันไม่มีอะไรต่อไปแล้วอ่ะ
สมมุติกูเป็นคนอื่นแล้วกูเห็นสามคนนี้ไลฟ์ด้วยกันอยู่กูคงไม่เข้ามาเหมือนกันนะเอาจริง
เออ คนที่
เออ
เดี๋ยวแล้วชื่อไอจีฉันชื่ออะไรนะ
พักอะไรนะพักอะไรนะ
ถามอะไรวะ พัก
มันอ่านว่า fuck it all fuck it all
พักติโท
เราไม่
พักติโท
ปฏิโทษเหรอ
ไม่เคยถามไง พักคิโท
เออแต่พี่เพิ่งรู้วันนี้นะว่ามันอ่านว่า fuck it all
เอ้าเห รอ
Fuck it all
อ๋อ มันคือ fuck it all
yes
อ๋อ PHUCK fuck it all เออว่ะใช่ใช่
ไม่เป็นการอ่านที่แบบไม่เคยคิดเฮ้ยทำไมผมไม่เจอชื่อคุณโอบในนี้ที่จะชวนได้เลย
โอบกด request โอบกด
โอบ
request เข้ามาดิ
เออพี่โอบ request ผมสิ พี่โอบอยู่ไหมเนี่ย
เอออ้าว คนนี้หวีผมซะแล้วว่ะกิน
เออ
คือให้หนูไปให้หนูก็ทำอย่างอื่น
เออโอเคทำอื่นบริหารเวลาเนาะ
ใช่ทำอะไรก็ทำไปทำอะไรก็ทำต่อๆกันไป
เออทำอะไรก็
นะ
ต่อกันไป
เองนะอันนี้คุณเองแล้วนะ
เฮ้ย แบบ คุณโอบนิธิผมหาชื่อคุณไม่เจอจริงผม ทำยังไงดีเนี่ย
เขาใส่ไว้หนูไม่เห็น อ่ะ
เอออยู่ไหนอะ
อะไรก็ทำอะไรก็ทำนะ
นั่นน่ะสิ
อะไรก็ทำปึ๊บ เดี๋ยว
ดูจะทำอะไรอะ
ออกกำลังกายตัวนี้ เดี๋ยว
หนูจะไปออกกำลังกายเหรอ
ออกกำลังกายตัวนี้
กินผักผลไม้ เฮ้ยคุณ
ออกกำลังกาย
นะเอาละเอาละเอาละคุณโอบนิธิมาละ
ผักผลไม้ เอาละ กินงั้นเราต้องทำด้วยแล้วว่ะไม่ได้ละ
เราตบแล้วทีครับ
มาแล้วคุณโอบที่นี่มาแล้ว
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เอาคุณโอบที่นี่เขาไปแต่งองค์เครื่องมา
สวัสดี ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เขาไปแต่งองค์ทรงเครื่อง
ขอรู้สึกเพื่อน
หน้าผม
ผมจัดกระเป๋าอยู่ครับ
ไปไหนคุณโอบจะไปไหน
ผมไปทำงานเนี่ยผมไปทำงานนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไปทำงานอะไรนี่ มัน 4 ทุ่มแล้วคุณอยู่เมืองไทยปะเนี่ย
ไม่ผมอยู่เมืองไทยแต่ผมกำลังจัดกระเป๋าเพื่อไปทำงานเมืองนอกอยู่
ทำงานอะไร 4 ทุ่มเนี่ยแปลกๆนะ
อันแน่
<laughs>
แล้วนั่นเกิดอะไรขึ้นอ่ะอันนั้น
ถ้าแน่อะไร
ฮะ
กระโดดตบอะไรอ่ะ
กูเหนื่อยแล้วเพราะ มิลลี่อยากออกกำลังกายกูเลยอยากออกเป็นเพื่อนเนี่ยกูทำได้แบบเดียวกูเหนื่อยแล้วกูล้มเลิก
เราตบ
นี่คือคุณเข้ามาขายของกันเหรอ
ไอโอบจะไปไหนอ่ะ
เข้า
เออใช่
มาคือ อันนี้
โอบ
เขา
ยังไม่ได้ถาม พี่โอบรู้ป่าวว่าพรุ่งนี้ 10 โมงมีอะไร
เออมีอะไร
พรุ่งนี้10 โมงมีอะไรพรุ่งนี้มีกดบัตรคอนคุณไง
เฮ้ย
นี่แหละ ปัญญาชนนี่แหละ คนติดตาม
ทำไมอ่ะ
อันของบ้านเมือง
แว่นตอบไม่ได้เหรอ
ค่ะพี่
หน้าผมเร็วอาม่า
เป็นเด็ก อาม่าสวัสดีครับ
อาม่าสวัสดีค่ะ
ไปนอนก็ใส่
สวัสดีค่ะ
นี่ตอน หมด18,000
โอ๊ยตายแล้ว
อาม่า
ชุดนอนอาม่าน่ารักมาก
จริงค่ะน่ารักมากค่ะ
นี่เป็น ไลฟ์ไงพอดีไลฟ์โปรโมทพรุ่งนี้ขายบัตรคอนเสิร์ตอาม่าช่วยบอกหน่อยว่า 10 โมงเช้า 10 โมงเช้า
10 โมงเช้า
ที่เดอะคอนเสิร์ต
เดอะเคย
เอา
เดอะ
เอาไปทำว่าเอาไปให้เอามาทำอีก
ไม่เอานะบางครั้งพูดไม่เป็นอ่ะ
โอเคซื้อเอาไม่เป็นไรซื้อบัตรพรุ่งนี้ 10 โมงเช้า
ให้นี่ไม่ได้เป็นขับหรอ
นี่ก็เป็นคนใครก็เข้ามาดูได้เป็นแบบสาธารณะโอ้ไม่ทันแล้วแม่มาขนาดนี้
โอ้ไม่เอาไม่เอา
ผมไม่ต้องอายแล้วมันขนาดนี้แล้วไม่เป็นไรขอบคุณ อาม่าบอกว่า 10 โมงแล้ว 10 โมง
10 โมง
เออ
เดี๋ยวนะหน่อยหลุด
โมงนะ
ต้องเข้ามานิดนึง อ่ะ 10 โมง 10 โมง
10 โมงเช้าด้วยไปจองนะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยว
ครับ
เออโอ้น่ารัก
ข้างล่างพี่ท็อปทับพี่ท็อปทับอยู่ด้วย ไม่เอา
ไม่
ไปละ
ไม่ทันแล้วไม่ทันละ
ชุดนอนอาม่าน่ารักว่ะกิน
ฮะ
ชุดนอนอาม่าน่ารักว่ะ
อา ม่าผมจะเข้า มาดูผมทุกวันว่าเอ้ยผมกลับบ้านเนี่ยเปิดแอร์ไว้ให้
อ๋อหูดีเลยไม่ต้องเปิด
ใช่
อ๋อ
แอร์เอง